โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีไอดีสวยนะครับ ราคาถูกมาขายให้ ก็สำหรับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,150 บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปดูการ์ดตัวละคร ก็มีนาเดียนะครับ กับแปนยานนะ ถือว่าเป็นตัวโหดเลยนะ ยัด คุมเต่าเอาไว้ให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็มี เจ้าหญิงน้ำแข็งนะครับ มีแอมเบอร์ ราชินี โจอี้นะ ดาร์กไมอา ลา แม่มดจิ้งจอก ดาร์กมโนราครับผม บีโธเฟน 1,150 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่หานาเดียแปนยานอยู่ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มนะ ดีกว่าเติมเกมเองนะครับ เพราะว่า คุณไปเติมเกมเป็นพันนะ ก็ยังไม่ได้นาเดียเลย แถมแปนยานด้วยนะ ยังไงก็คุ้มตัวนี้ สำหรับจี้เครื่องรางนะครับผมมีประมาณนี้เลย สวยๆ พร้อมเล่นครับ ตัดนางฟ้า แปนยานนะครับ มีโอ่งดูด แล้วก็หมีเจ้าของอาคาร มีเลดมอนเตอร์ให้ด้วยนะ จี้หายากเลย โอ่งดูด 2 อัน แปนไฮเทควาเลนไทน์ หลักๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ สำหรับใครที่สนใจซื้อนะครับ ก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้เลย ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลยครับ